안녕 ซิงเกิลสวัสดีครับพบกับ arthopotena Art กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็พบกันอย่างหน้าสว่างอีกแล้วนะจ๊ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องหน้าสว่างขนาดนี้บางทีคือเราไม่สามารถหาแสงธรรมชาติได้เพราะถ้าหาแสงธรรมชาติเราจะต้องไปอัดหน้าบ้านเรา ซึ่งเราก็ต้องใช้โคมไฟและโคมไฟมันก็จะสว่างมากคือณจุดๆนี้ไม่มีอะไร perfect เลยจะบอกให้ นะวันนี้นะฮะเราจะมาทำ Q&A EP ที่ 16 กันนั่นเองนะฮะเราจะเอาคำถามจาก EP ที่ 15 เนี่ยมาถามใน EP นี้และถ้าหากใครอยากถามใน EP ที่ 17 เนี่ยก็สามารถถามได้ใน EP ที่ 16 นี้เท่านั้นนะฮะถ้าหากไปถามใน EP อื่นหรือคลิปวิดีโออื่นเราก็จะไม่ตอบให้หมายถึงเราจะไม่เอาไปตอบใน EP หน้าแต่ว่าเราจะคอมเมนต์ตอบกันโอเคนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยจะได้ไม่เสียเวลานะฮะเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะฮะจากโทกู Channel ซึ่งมีมา3คำถามนั่นเองนะครับถามมาว่าข้อ 1 พี่เล่นเกม Minecraft ได้ไหมครับ ไม่มีเกม Minecraft นะครับ พี่เล่นเกม Minecraft ไม่เป็นด้วย ข้อ 2 ตอนม.1 พี่ทำอะไร พี่เรียนครับผม พี่เรียน ข้อ 3 เรียนจบแล้วพี่จะทำงานอะไร พี่อยากมีธุรกิจส่วนตัวนะฮะ อาจจะทำงานเก็บเงิน แต่ไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรก็คืออะไรก็ได้นะจุดๆนั้นคืออยากทำงานอะไรก็ทำคือทำได้หมด ถ้าทำแล้วมีความสุขเราก็จะทำคำถามต่อไปถามมาจาก Black Phoenix นะฮะถามว่าพี่จะทำ React รายการ Idol School ไหมคะ ดูก่อนถ้าเกิดว่ามันมีอะไรน่าสนใจอาจจะทำแต่ถ้าเกิดว่าถ้าดูแล้ว Reaction มันไม่ออกมาจริงๆ ก็อาจจะไม่ทำคำถามต่อไปถามมาจากน้องพลิงนะจ๊ะนะฮะถามมาว่าโหวตคู่ไหนให้ทำภารกิจใน Reality WannaOne Go ค่ะเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีคู่ไหนให้โหวตบ้างนะฮะแต่ว่าถ้าหากว่า ship คู่ไหนเนี่ยอุงเนียวนะฮะ นะ แต่ว่าเราเห็นภาพออกมาแล้วแหละว่า WannaOne Go เนี่ยมีจินฮวีเนาะ ต่อไปถามมาจากคน hardcore อีกแล้วนะ ถามมาว่ามีวงที่โคตรเกลียดไหม วงที่โคตรเกลียดนะไม่มีนะฮะ มีแต่ไม่ชอบกับเฉยๆนั่นเองนะครับคำถามต่อไปถามมาจากตัง JM นะฮะถามมาว่าถ้าพี่ซื้อบัม WannaOne แล้วพี่ได้การ์ดหรือโปสที่ไม่ใช่ main พี่จะทำยังไงคะ พี่จะเก็บไว้ครับ เพราะว่าทุกคนก็คือสามีของพี่ main เราก็คือผัวหลักนะฮะ ส่วนทุกคนก็คือผัวรองเรานั่นเองนะจ๊ะคำถามต่อไปถามมาจากคู่กันนะฮะถามมาว่าพี่ได้ดูรายการ Idol School ไหมคะ ดูครับดูไปแค่ EP 1 นะ EP 2 EP 3 ยังไม่ได้ดู ต่อไปถามมาจากแดวีมากูมากูนะฮะถามว่า teaser ที่ปล่อยมาพี่ชอบคนไหนที่สุดคะ แน่นอนอยู่แล้วพี่ต้องชอบแดเนียลนะฮะ โอ้แต่ว่าลองลงมาเดี๋ยวพี่จีซองนะ เพราะว่าพี่จีซองน่ารักมากเลยอะต่อไปนะครับถามมาจากออนกมลเพชรดำรงศักดิ์นะฮะถามว่าพี่เคยเรียนภาษาเกาหลีมาแล้วเหรอคะ ถ้าเคยเรียนนี่เรียนมากี่ปีแล้ว และพี่คิดว่าภาษาเกาหลียากไหมคะ พี่ไม่เคยเรียนภาษาเกาหลีนะฮะแต่ว่าพี่ศึกษาเองนะฮะด้วยจากหนังสือแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆนานานะครับก็ได้พอประมาณอ่านภาษาเกาหลีได้แปลได้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ไม่ถึงขนาดว่าเก่งมากอะไรอย่างนี้เนาะค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันเป็นภาษาที่คล้ายกับภาษาไทยถึงว่ามันจะมีตัวอักษรน้อยแต่ว่าคำเนี่ยมันคล้ายๆกันเยอะแล้วมันก็ออกเสียงคล้ายๆกันแต่ว่าคำแปลความหมายของมันอะมันไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้เนาะมันจะยากตรงนี้แหละต่อไปคำถามมาจากคาวาอิแน่ๆนะฮะถามว่ามีคนคุยไหมคะไม่มีค่ะ คำถามต่อไปถามมาจาก cbeam 99_c.n_ นะฮะถามมาว่ารู้จักวง Astro ไหมรู้จักครับผมวง Astro มี 5 คนนะฮะคำถามที่ 2 ชอบใครใน WIX ครับชอบชื่อว่าอะไรนะลาวีลาบีลาวีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นแรปเปอร์นะฮะคำถามต่อไปถามมาว่าติ่งเกามานานกี่ปีแล้วจ๊ะคือเราติ่งมาตั้งแต่ป .6 นะอยู่ในช่วงป .6 นะฮะถึงตอนนี้ปี 3 ก็ประมาณ 9 ปี 10 ปีแล้วมั้ง แก่แล้วเนอะคำถามต่อไปนะฮะถามมาจากทานทารานะฮะพี่มีคู่ ship ใน WannaOne ไหมคะชอบอุงเนียวนะจ๊ะชอบมากคำถามต่อไปถามมาจาก rmys_03b นะฮะถามมาว่าพี่ชอบ teaser ใครที่ปล่อยออกมามากที่สุด ชอบแดเนียลนะจ๊ะ เราจริงเลยแล้วก็มีฉากถอดเสื้อ oh my god สามีฉันคำถามต่อไปจาก Sugar Love นะฮะถามว่าพี่คิดยังไงกับควานลินคะควานลินเป็นหนึ่งคนที่ฉันเชียร์มาตั้งแต่เริ่มนะฮะคือเราเป็นเด็กคิ้ว คือเราเป็นเด็กฝึกค่ายคิ้วไม่ใช่ คือเราอ่ะเป็นมนุษย์ที่ ไม่ว่าคิ้วจะปล่อยวงไหนมาเราก็จะติ่งแอนติ่ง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 เพราะว่าคิวเนี่ยเป็นบุกเบิกความติ่งของเราตอนเราติ่งหนักมากๆเนี่ยคือเราติ่งคิวนะนั่นก็คือวง Beast นั่นเองแล้วเราก็รู้ว่า Beast เนี่ยอยู่ค่ายคิวแล้วเราก็ติ่งคิวมาตลอดทั้ง CLC B2B และ Pentagon ตอนนี้เราก็ติ่งทุกวงนะจ๊ะต่อไปถามมาจาก High Speed Thailand นะฮะถามมาว่าพี่ครับพี่คิดว่าผมจะออดิชั่นผ่านไหมเดือนสิงหาครับต้องสู้ๆนะฮะผ่านไม่ผ่านไม่เป็นไรก็ถือว่ามันเป็นประสบการณ์แล้วเราก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะสู้ๆนะจ๊ะคำถามต่อไปถามมาจากเมียวแดฮยอนโอป้าทาสรักเด็ก Produce101 นะจ๊ะถามว่าพี่คิดว่าพี่จะแต่งงานกับแบ็คโฮตอนไหนคะ and พี่คิดว่าคู่แบ็ควีกับโฮลินเป็นไงบ้างคะพี่ก็ว่าน่าจะเป็นช่วงที่พี่อาจจะเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นช่วงที่แบบไม่มีภาระอะไรแล้วบางทีพี่อาจจะไปอยู่กับพ่อแม่ของแบ็คโฮก็ได้นะด้วยความเป็นแม่ศรีเรือนเนี่ยเราจะต้องอยู่ที่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ของแบ็คโฮแบ่งเบาภาระท่านเราจะได้มีหน้าที่ที่แบบสมกับที่จะเป็นภรรยาของแบ็คโฮก็เราต้องทำหน้าที่ภรรยาให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะส่วน <laughs> พี่คิดว่าแบ็คฮีกับโฮลินเป็นไงบ้างคะพี่ว่า คู่แบ็คฮีเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคู่เหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่า bad boy กับสาวน้อยมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโฮลินเนี่ยพี่ว่ามันเหมาะสมกันเนอะทั้งคู่มันก็ bad กันอะมันดูเข้ากันแล้วมันก็น่ารักดีคำถามต่อไปถามจากเดชาอัสกุอันนี้ถูกปะคำถามที่1ถามว่าพี่ชอบใครในวง BTS พี่ชอบชูก้านะครับเหตุผลคือขาวนั่นเองนะขาวมากขาวแบบอมอมอคำถามที่2ถ้า Blackpink มีคอนที่ไทยพี่จะไปดูไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับเงินนะฮะเงินถ้าเรามีเงินเราก็จะไปถ้าเราไม่มีเงินเราก็ไม่ไปนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะวงไหนยกเว้นถ้าหากว่าเป็นวงหลักเราจริงๆนะฮะเช่นวงไฮไลท์อะไรอย่างงี้อาจจะไปนะจ๊ะอันที่3พี่อยากไปประเทศไหนมากที่สุดอยากไปอเมริกามากที่สุดนะครับคำถามต่อไปนะถามมาจากปางประดับพงษาถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับถามมาว่าชอบ moment ไหนในรายการ Produce 101 มากที่สุดคะ เราชอบ moment ตอนหลังๆอะที่นางแข่งกันให้ทายคำให้ปั่นจิ้งหรีดทาลิปสติกมันเป็นอะไรที่ตลกมากแล้วมันก็สนุกมากเท่าที่สุดเท่าที่เคยเจอมามันสนุกจริงๆมันดูไม่ได้เป็นศัตรูกันแต่มันอยู่แบบเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกมากจะบอกคำถามต่อไปเยอะมากถามมาจากปามี่ปามี่นะฮะโอ้ยถามขนาดนี้โทรมาหาพี่ก็ได้นะจ๊ะถามมาเยอะมากถามว่าพี่เป็นติ่งตอนอายุเท่าไหร่บอกไม่ได้นะว่าอายุเท่าไหร่เพราะว่าจำไม่ได้นะแต่ว่าอยู่ตอนช่วงป .6 นะกำลังศึกษาอยู่ป .6 คือติ่งตั้งแต่ตอนป .6 2 พี่ติ่งวง EXO ไหมพี่เคยติ่งวง EXO ครับก็เป็นเมนซูโฮนะก็คือที่เคยติ่งวง EXO คือว่าเราเคยติ่งมากๆมาก่อนแต่ตอนนี้เราเพลาลงแล้วแต่ถามว่ายังติ่งอยู่ไหมไม่เชิงไม่อยากเรียกว่าติ่งแต่อยากเรียกว่าติดตามผลงานเขาอยู่คำถามที่3ถามว่าพี่ชอบใครใน WannaOne พี่ชอบแดเนียลคำถามที่4พี่เคยไปคอนไหมพี่เคยไปครับมีคอนบีสกับคอนเวสแล้วก็คอนของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลีแบงคอกกับโซลอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละซึ่งไปฟรีมันฟินมากที่มี Monsta X กับ Sistar มาแล้วก็มี DJ Soda ต่อไปนะฮะอยากให้ทำคลิป What in my phone พี่เคยทำแล้วนะครับถ้าหากว่าอยากลองดูลอง search คำว่า What in my phone แล้วก็พิมพ์คำว่า arthopotena Art ก็ได้นะคือตอนนั้นกับตอนเนี้ยแอปพลิเคชันมันคล้ายกันหมดเลยเพราะว่าเราไม่ได้แบบโหลดอะไรเพิ่มไม่ได้ลบอะไรไปอะไรอย่างนี้เพราะว่าเครื่องมันเต็มเข้าใจเพราะว่า16กิกมันไม่สามารถบรรจุอะไรได้แล้วนะจุดได้ ข้อ4ชอบใครใน EXO ทำไมถามข้อ4ข้อ5ข้อ4ข้อ5ล่ะงงข้อ6ชอบใครใน EXO ไหมชอบซูโฮจ้าแล้วก็แบ็คฮยอนนะฮะข้อ7พี่มีคู่ ship ใน EXO ไหมพี่ชอบชันแบ็คนะจ๊ะ พี่น่ารักจังพี่แต่งหน้าสวยจังชอบชอบหนูติ่งหลายวงขอบคุณมากค่ะนะพี่ว่าน้องก็ต้องน่าจะชอบซูโฮเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าพี่เห็นหน้าปกของเธอเป็นรูปซูโฮ นะก็จะบอกว่าเราเป็น เมนซูโฮเหมือนกัน ต่อไปถามมาจาก c a s t e r View Channel นะฮะถามว่าอยากให้ทำรับคำท้ารับคำท้านะคือไม่มีใครท้าอะไรมานะก็เลยไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะก็ถ้ามีใครท้ามาก็อาจจะทำก็แล้วแต่ว่าแบบในการตัดสินใจของเราเองว่าเราอยากทำหรือไม่ทำนะเฮ้ยทำไมคลิปนี้ดูบันเทิงดูร่างกายร่าเริงสดใสแจ่มใสอะไรก็ไม่รู้แสงแบบมันสว่างมากทุกคนเราจะแบบโอเคมันอาจจะสว่างน้อยลงก็สำหรับ Q&A EP นี้มีเพียงเท่านี้อาจจะพูดเร็วพูดแรงเกินไปหน่อยนะเพราะว่าคือเราถ่ายมาแล้วคลิปหนึ่งมันอาจจะแบบ ทำให้เครื่องร้อนแล้วไม่อยากให้มันตัดไปอะไรคลิปวิดีโอนี้นะฮะมีเพียงเท่านี้กับการ Q&A EP ที่ 16 ก็ถ้าหากว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe Like Share แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับใครที่อยากถามใน EP หน้าก็คอมเมนต์ได้ใน EP นี้เลยนะฮะแล้วก็จะบอกว่าเรามี Facebook Fanpage ด้วยสามารถไปกดติดตามกันได้นะจ๊ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ไปแล้วบ๊ายบายหน้าสว่างมากจะบอกว่าฉัน bright และก็ diamond จริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับเหนื่อยอะบางทีร่าเริงกันมันก็เหนื่อยคือนี่คือเป็นการประชดตัวเองเพราะว่าตัวเองพูดไม่ค่อยชัดคือไม่เข้าใจว่าทำไมพูดไม่ชัดทั้งๆที่เรียน PR มาแต่พูดแบบไม่เป็นประโยชน์พูดไม่รู้เรื่องคือไม่เข้าใจว่าทำไมพูดไม่รู้เรื่องแล้วพอแบบไม่ได้คิดอะไรมันก็พูดรู้เรื่องคืองงไปหมดแล้วนะจุดนี้งงตัวเองมากเลยนี่จะไปตายแล้วเกิดใหม่มาก <laughs> งงอ่ะ